วิธีการใช้ชุดตรวจ ATK รุ่น Lolipop อุปกรณ์ในกล่องมีดังนี้ ข้อควรระวัง ห้ามรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม เคี้ยวหมากฝรั่ง สูบบุหรี่ หรือบ้วนปากก่อนการทดสอบอย่างน้อย 30 นาที วิธีการใช้ เปิดกล่อง อ่านคำแนะนำการทดสอบ แกะชุดตรวจและนำอุปกรณ์ทดสอบทั้งหมดออกจากซองบรรจุ สอดปลายด้านที่เป็นฟองน้ำของที่เก็บตัวอย่างเข้าไปในช่องปาก ดึงที่เก็บตัวอย่างออกจากปาก เมื่อฟองน้ำชุ่มน้ำลาย หรือตัวแสดงสถานะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ใส่ที่เก็บตัวอย่างน้ำลายเข้าไปในตัวยึดบนแท่นทดสอบ ดันเข้าไปให้ลงล็อก เมื่อชุดทดสอบเริ่มทำงาน แถบสีม่วงจะเคลื่อนที่ข้ามช่องแสดงผลตรงกลางของอุปกรณ์ทดสอบ รอ 15 นาที และอ่านผล ถ้าแถบสีไม่แสดงที่ตัวอักษร C หรือขึ้นแถบสีที่ตัวอักษร T เพียงช่องเดียว ไม่สามารถแปลผลได้ ให้ทำการทดสอบใหม่ ผลเป็นลบ แถบสีจะแสดงที่ตัวอักษร C แสดงว่าไม่ติดเชื้อ ผลการทดสอบเป็นบวก แถบสีจะแสดงที่ตัวอักษร C และตัวอักษร T แสดงว่ามีโอกาสติดเชื้อ Covid 19 หลังจากทดสอบเรียบร้อย ทิ้งชุดทดสอบที่ใช้แล้ว ลงในถังขยะที่เหมาะสม